มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน แม่ทัพภาคที่ 2 ยืนยัน พร้อมทำทันทีเมื่อมีคำสั่ง กรณีสร้างรั้วรอบปราสาทตาเมือนธม 15 กรกฎาคม 2568 พลโทบุญสินพาดกลาง แม่ทัพภาคที่ 2 ให้สัมภาษณ์ถึงสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชา บริเวณปราสาทตาเมือนธม จังหวัดสุรินทร์บอกว่า กองทัพภาคที่ 2 พร้อมดำเนินการสร้างรั้วรอบพื้นที่ปราสาททันที หากได้รับคำสั่งจากรัฐบาล และกรมศิลปากร อย่างไรก็ตามท่านยอมรับว่าการดำเนินการดังกล่าวอาจทำให้สถานการณ์ชายแดนบานปลายได้ เนื่องจากทางกัมพูชาไม่ยอมรับแผนที่มาตราส่วนที่1ต่อ 50,000 ของไทย สำหรับกรณีเหตุการณ์นักท่องเที่ยวไทยทำร้ายทหารกัมพูชา แม่ทัพภาคที่ 2 เผยว่า ได้ขอโทษไปยังผู้บังคับบัญชาของฝ่ายกัมพูชาเรียบร้อยแล้ว และอีกฝ่ายไม่ติดใจเอาความ โดยทางไทยได้ดำเนินคดีกับผู้กระทำผิดทันที สร้างความพอใจให้กับฝ่ายกัมพูชา พร้อมทั้งขอความร่วมมือให้นักท่องเที่ยว ใช้สติและระมัดระวังในการเดินทาง ชายแดนเพื่อให้ไม่ให้กระทบกับความสัมพันธ์ระหว่างประเทศนะคะ พร้อมสั่งให้เจ้าหน้าที่ดูแลพื้นที่อย่างใกล้ชิด ส่วนกรณีสมเด็จฮุนเซน แสดงท่าทีคัดค้านการสร้างรั้วและเตือนว่าอาจจะทำให้สถานการณ์บานปลาย พลโทบุญสินชี้แจงว่าพื้นที่ดังกล่าวเป็นเขตที่มีข้อพิพาทด้านแผนที่ ซึ่งกัมพูชาไม่ยอมรับแนวเขตแดนตามแผนที่ไทย แต่หากรัฐบาลมีคำสั่ง กองทัพภาคที่ 2 ก็พร้อมสนับสนุนตามแนวเขตแผนที่1ต่อ 50,000 โดยไม่สนใจการปักหมุดใน Google Map ซึ่งเป็นเพียงประเด็นทางเทคนิคที่รัฐบาลต้องเป็นผู้แก้ไข ต่อมาแม่ทัพภาคที่ 2 ยังกล่าวถึงการเผยแพร่คลิปของทหารกัมพูชาในโลกออนไลน์ว่า เป็นพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม และสร้างความรู้สึกไม่ดีต่ออีกฝ่าย จึงขอให้แต่ละประเทศควบคุมดูแลกำลังพลของตนเองอย่างเคร่งครัด ในส่วนการประชุมของคณะกรรมการชายแดนส่วนภูมิภาค RBC ระหว่างไทยกับกัมพูชาขณะนี้ยังไม่มีความคืบหน้า อยู่ระหว่างรอท่าทีจากผู้นำกัมพูชา แม่ทัพภาคที่ 2 กล่าวถึงสถานการณ์บริเวณ ว่าเป็นประเด็นที่มีทหารกัมพูชาเข้ามาอยู่ตั้งแต่ปีพ.ศ. 2543 และไทยเลือกใช้แนวทางพูดคุยเพื่อแก้ปัญหา เนื่องจากต่างฝ่ายใช้แผนที่คนละฉบับ ส่วนการประกอบพิธีกรรมของชาวกัมพูชาที่ปราสาทตาควายนั้น ยังคงอนุโลมให้ดำเนินการได้ ภายใต้ขอบเขตที่เหมาะสม ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ